เนี่ยเบิ่งซะก่อน
ครับสวัสดีนะครับพี่น้องคือเอานะครับผมสวัสดีครับผม
โอ้อันอันเอาวิดีโอตัวนี้บ้านท้ายรูป
พบกับช่องครับ Buengtal Channel ครับวันนี้มาครับบ่าวแซมนะครับบ่าวแซมครับ Buengtal Channel นะครับบึงตาล อะไรครับบึงตาลออร์แกนิกอ่าสโลแกนครับ
บึงตาลออร์แกนิกครับผม
นี่ครับบึงตาลออร์แกนิกวันนี้สิพามากินนะครับ เนี่ย ย่างเนื้อนะครับ เนื้อหนอกนะครับผมสุดยอดครับ
ของแซ่บครับพี่น้อง
ของแซ่บ มา
หากินยากครับผม
บ่บอกไรอย่างใส่อย่างเดียวขาดบ่อยดิ
เออ
ไปวันเลย
กินนะครับนะครับ
อืมขออนุญาตได้บ่
ขออนุญาตครับผม
อืม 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 เห็นไหมพี่ เอ้
สุดยอดเลยครับเข้ากันครับ
ย ดีครับมันยังเหมือนเดิมเบิ่งนี่
กับแก้วพี่น้อง แซ่บครับ
ยาคนขน
ขาดบ่ได้คือ แนวแจกข้าวครับพี่น้อง
อืม ปฏิโถคักแล้วคักแล้ว
เพิ่นสิแบนเพิ่นสิแบนกล้องบ่ล่ะฮะ
แซ่บ อย่าไปหาเฮ็ด
คิดไว้บ่ล่ะ
แซ่บกว่าลาบงัวนี่เพิ่นว่าอีหยัง แซ่บกว่าลาบงัวนี่
บ่ลาบงัวเพิ่นว่าสุดยอดบ่ลาบงัวเพิ่นว่าหยังฮะ
อืม ครับ เนี่ย
โอ้เข้ากันครับพี่น้องเอ้ย แซ่บครับผม มื้อนี้
เฮ้ย นัว อืม
เพื่อไป
ทำล่ำเพิ่น
เอ้ย เลือกครับผม ผักก็เก็บนำข้างในหัวล่ะครับ
แม่น ปลูกไว้น้ำขางยังหัวนะครับสวนอยู่ห้องสวน
ปลูกเองกินเอง
ปลูกไว้ยากครับผักอันนี้เน็บไว้ก็เกิด
อยาก นี่เลยครับฝีมือ ของแท้ครับผม แก้วข้นๆ เชฟคนครับ
อ๋อ สิมีแนวดีๆมาฝากนะครับผม ถ้าเกิดว่าคลิปถึง หนึ่งพันซับนะครับ มีผู้ติดตามหนึ่งพันคน
ครับผม
แจกเสื้อนะครับนี่ครับ
เสือบึงกาฬนะครับผมบึงกาฬออร์แกนิกนะครับ
บึงตาล ออร์แกนิกนะครับผม สำหรับแฟนคลับนะครับผมเดี๋ยวจะซุ่มแจกนะครับผู้ใดที่ติดตามเป็นแฟนคลับตัวจริงนะครับ เดี๋ยวจะซุ่มแจก หนึ่งพัน sub ใครนะครับผม
ครับผม
รอเจอกันได้เลยครับเดี๋ยวมาแจกฟรีนะครับ
แจกแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ส่งถึงบ้านเลยครับผม สามสี่มือได้ครับ ว่าอยากได้ตัวนี้ แจกได้ก็ได้ใส่อยู่นี่ <laughs> เพราะว่านี่ก็ใส่ไปนะ
พิมพ์ซื้อที่อยู่ พร้อมเบอร์โทรนะครับ
ไปลงไปลง
ลงไว้ใต้คอมเมนต์ครับผมถ้าเกิดพบนะครับ
อ่าคุยอยากได้นะครับ
ว่า
คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์เลยครับว่า เสื้อ Buengtal ออร์แกนิกครับผม
ว่า
ครับผมพาเกรดเอครับผมพาดีครับผม
เออ
เอาไปใส่เหรียญงามสงกรานต์เนาะครับผม
เอาไง
ใส่เหรียญใส่เที่ยวใส่นอนก็ได้ครับใส่เตียงกาก็ได้
โอเค
เนาะ ว่า
ครับผม
น้ำหนักไม่ได้นะครับ ไม่ยังหรอกครับ มารีวิวให้กินเบิ้งเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับทางช่องทางอ่า
ถ่ายคลิปอยู่
Buengtal Channel นะครับผม Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube YouTube กับ Buengtal Channel ครับ B U E N G นะครับผม แล้วก็ T A L Buengtal นะครับ Channel ครับผม
ว่า
สำหรับวันนี้ก็กลับได้นะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
เอ่อ
ครับ